ก็สำหรับใครที่สงสัยนะครับว่าช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาทำไมถึงไม่ไลฟ์เลยไม่ลงคลิปเลย ก็ให้ภาพมันอธิบายแล้วกันนะครับ
มันหัวใครว่าติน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 
นะกูล่ะ กูเดินลงไปไง พี่ลงกับเขาเหรอ ถ่ายถ่ายถ่าย ลงขอรูปนึง
โอเคครับผม แล้วก็ในคลิปนี้นะครับ เสียงผมมันอาจจะแปลกๆไปบ้างนะครับ อันอาจจะดูเรียบๆไม่ได้ตื่นเต้นอะไรครับ ก็เพราะว่าช่วงตอนที่ผมอัดคลิปคลิปนี้เนี่ย ผมเหมือนจะไม่สบายนิดหน่อย แบบว่าเจ็บคอนิดหน่อยนะครับ ก็เลยคลิปก็เลยออกมาประมาณนี้ ก็สำหรับใครที่พร้อมนะครับ ก็เชิญรับชมได้เลยครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม ตอนนี้ก็อยู่ใน Cobblemon Challenge ของ Red กันนะครับ ซึ่ง part นี้ก็จะเป็น part ที่สามนะครับ ต่อจาก part ที่แล้วนะครับ ที่ทั้งทีมเราตายหมดเลยนะครับ เหลือแค่โคดักกับเนียสนะครับ ซึ่งจากครั้งที่แล้วเนี่ย เรากำลังพยายามตามหาหมู่บ้านใน biome ใหม่ที่เราเพิ่งเจอกันนะครับผม ซึ่งวันนี้เราก็จะมาตามหาหมู่บ้านนั้นอีกครั้งทีนี้ จะใช้ sense ของผมทั้งหมดที่ผมมีอ่ะ เอ๊ะ จริงๆตรงนี้นี่นับเป็นหมู่บ้านปะใช่ ผมว่าใช่ว่ะ จริงๆแล้วเรากลับไปตรงนี้ก็ได้นะครับ แล้วเราก็จะได้อยู่ในละแวกทั้งหมดนี้ คิดว่าคุ้มไหม คุ้มนะ เดินมานี้ก็เป็นสวาน่าแล้วนิดเดียวเอง โอเคครับ งั้นวันนี้เราจะไปทางนั้นดูนะ อ๋อใช่ครับ ใน part ที่แล้วนะครับ ผมนึกได้อีกทีนึงว่าเราเพิ่งจับไอ้นกมาได้ใช่ไหม นกตัวนั้นไม่ไม่มั่นใจแล้วชื่ออะไร ทีเนี้ยทีมเราเต็ม นกเราเนี่ยมันจะต้องอยู่ใน พี ซี นะครับ ซึ่งอ่ายิมตรงนี้เนี่ยมี เมื่อกี้พูดถูกพูดผิดวะ ไม่รู้ช่างมัน ไหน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 อ่าหิวเลยแล้วกัน ผมไม่มั่นใจนะครับว่านกตัวนี้บินได้หรือไม่ ซึ่งสิ่งที่เราจะเอามาแทนคงจะเป็นคอยคิงนะครับ เพราะว่าคอยคิงตอนนี้ยังไม่ได้ประโยชน์อ้าวเดี๋ยว โอเค คอยบินได้คอยบินได้คอยบินได้ บินได้ครับ สบายแล้วครับทุกคน เรียกผมว่าโปเกมอน master ได้เลยครับ คือด้วยความที่มันเป็น Minecraft อะแล้วการที่เราบินได้อะมันมันเป็นอะไรที่สบายที่สุดแหละ เพราะว่าเดินทางสะดวกอะไรหลายๆอย่างนะ ก็คือถ้าได้มาตอนต้นเกมอ่ะก็ถือว่าโชคดีมากนะครับ คือเราไม่ต้องเขาเรียกว่าไง ต้องต้องต้องอธิบายว่าถ้าแบบว่าเล่นโหมดธรรมดา มันจะติด เอ้ยมันจะไม่ติด level cap ใช่ไหม มันก็พัฒนาร่างแรกเรื่อยๆอยู่แล้วอะก็แค่ฟาร์มมอนเรื่อยๆเรื่อยๆ แต่ว่าด้วยความที่อันเนี้ยมันเป็นอ่า Radical Red อ่ะ มันติดอ่าอะไรนะ มันติด level cap เออ มันมีแบบหลายปัจจัยอะทำให้มันแบบมันยากอะแล้วการที่เราได้มาถือว่าเป็นโชคดีเลยนะครับ โอเค ซึ่งที่นี่เป็นหมู่บ้านจริงๆนะ จะเป็นหมู่บ้านที่อยู่แบบว่าริมผา อยู่ติดกับไอ้ซากุระนะครับ cherry blossom เนี่ยก็ใช้ได้นะ ที่นี่ดีเลยแหละ ในความคิดผมนะ โอเค ผมจะอิงที่นี่เป็นบ้านหลักแล้วนะครับ ตอนนี้ ถือว่าเราอยู่ใน biome ปกติ save เลย โอเค คงต้องจัดของกันยาวๆหน่อย part นี้ หรือไม่ยาววะ อาจจะไม่ก็ได้นะ เพราะว่าในตัวเราก็ไม่ได้มีอะไรเยอะ เฮ้ย what โอเค อ่า โอเค ประมาณนี้ก่อนแล้วกัน แล้วเดี๋ยวเราค่อย warp อุ้ย นี่ไง เราก็ทำทางเชื่อม โอเค โอเค ได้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  เดี๋ยวนะ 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 เอ้า ผมทำขวานพังไปตั้งแต่ part ที่แล้วเหรอเนี่ย อ่า ประมาณนี้แล้วกัน ที่นี่มีตัว craft ไหม หรืออยู่ด้านล่าง นี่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  โอเค ได้มาแล้ว เราก็ทำทางเชื่อมไปเลยนะครับ จะได้ง่ายๆเลยทีเดียวจบ ทางเดินสักสามช่องน่าจะกำลังดี อ่า โอ้ อันนี้ ไม่ได้ใช้หรอกมั้ง ทีนี้เราก็ต้องการไม้อีก อ่า มันไม่มีอะไรเลยเหรอเนี่ย พวกไม้พวกอะไรไม่มีเลยนะครับ อันนี้ผมไม่ชอบนะ ถูกทิ้งเลย เกะกะ โอเค อืม เอ้า อืม มีกล่อง มี hard plan ทำอะไรได้อันนี้ ผู้ใช้กระแทกเป้าหมายด้วยรากต้นไม้ขนาดมหึมา ผู้ใช้ไม่สามารถทำอะไรได้ใน turn ถัดไปหลังจากท่านี้ โอ้ แต่แรงร้อยห้าสิบ คุ้มไหม ไม่รู้ ไม่เป็นไร <coughs> เฮ้ย อันนี้ด้วยแล้วกัน เกะกะ เห็นแล้วมัน มันดูอึดอัดอะ โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ที่นี่ถือว่าได้อยู่นะ ถ้ามันคลิกขวาเลยไม่ได้วะ โอเค เดี๋ยวผมจะไปเปิดวาร์ปแป๊บนึง ไปทางนี้ดีกว่า เฮ้ย มืดพอดีเลย นอนแล้วกันอะ <coughs> โอเคครับ ทีนี้เดี๋ยว part นี้เราจะยังไงดี ที่ผมคิดนะ เดี๋ยวผมจะกลับไปเอาของที่บ้านใช่ไหม แล้วหลังจากได้ของเนี่ย จะเอาโปเกมอนนะครับ ไปฟาร์มเวลต่อแล้ว เพราะว่าเราจะได้เคลียร์กันไวๆ ไปกันไวๆเลย เอ๊ะ เดี๋ยว อ๋อ มันติด โอเค ฮึบ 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 โอเค ประมาณนี้ เอา เอาประมาณนี้ไปก่อน เอ้ย เดี๋ยว ทำไมถึงมีเสียงซอมบี้ มีถ้ำเหรอด้านล่าง อืม โอ้ อันนี้ของดีนะครับ อืม ที่เหลือไว้นี้ก่อนแล้วกัน ผมไม่รู้จะเอาไปทำอะไรวะ ไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษเลยฮะ โอเค โอเค ไม่มีอะไรเป็นพิเศษนะครับที่นี่ โอ้ย ตกใจหมด โอเค บนนี้แน่เลย อยู่บนโปเกมอนเซ็นเตอร์ ฟังจากเสียง What เนี่ยมาละ ไม่โดนไฟเหรอ ไม่โดนไหมเหรอ โดน โอ้ย ตีโดนได้ไง แม่งนี่ อืม อืม โอเค กลับบ้านครับ กลับ โอ้ย มีผลยูสุด้วย โอ้โห คุ้มอ่ะ คุ้มสุดอ่ะ อ่า อันนี้เดี๋ยวต้องเปลี่ยนชื่อนะ แป๊บนึง ขอเปลี่ยนชื่อที่นี่ก่อนว่าเป็น เป็น new new house new home new house ละกัน โอเค กลับบ้านก่อน กลับบ้านเก่า แต่ว่าโอดินอลที่เป็นนกของเรานี้ อันนี้เอาไปสู้ยิมไม่ได้นะครับ เพราะว่าเกิน level cap อันนี้ไว้นี่แล้วกัน เอ่อ ผมจะเอาแค่ของที่จำเป็นในตอนนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับ อืม เศษเหล็กก็ได้อยู่นะ จำเป็นนะ โปเกบอล ทอง ต้นไม้ เอาไปก็ได้ ยา emerald ball อันนี้ท่านี้ใช้ได้นะครับ ต้องเอาไปนะ อันนี้ อันนี้ทำกระเป๋า เอ้ย แต่เราได้กระเป๋าแล้ว ไม่เป็นไร เอาไว้นี่ก่อน อืม ผมเก็บของไว้ที่ไหนวะ อ๋อ นี่ไง นี่ใช้ชุดเผื่อไว้ ไม้ เอาให้หมดเลยก็ได้ เหล็ก กระดูก หมวก อันนี้ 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 โอ้ย ก็ใช้หลายอย่างเนี่ย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร อันนี้ อันนี้ อ่า นี่ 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 เนื้อ โอเค ประมาณนี้ครับทุกคน ไปละ เดี๋ยวเรากลับไปเราจะทำการ อ่า ลงเหมืองไหม ลงเหมืองเพื่อเรียก เทรนเนอร์เลยไหมครับ คิดว่าไงทุกคน เราน่าจะไหวนะ อ๋อใช่ แต่ว่าจริงๆแล้ว part ที่แล้วเราเคยพูดเอาไว้นี่หว่าว่าเราอาจจะลงเหมือง part นี้ อืม หรือยังไงดี หรือจะไปลงเหมืองดี จริงๆ แต่ว่าผมจะบอกว่าการที่เราจะเรียก เรียก เอ่อ หัวหน้ายิมมาสู้นะครับ ยังไงก็ต้องลงเหมืองอยู่ดี เพราะฉะนั้นยังไง part นี้ก็คง <laughs> หนีไม่พ้นการลงเหมืองนะครับ แต่ไม่เป็นไร สบายๆอยู่แล้วครับ โอเค เพื่อความสวยงามประมาณนี้แล้วกัน แล้วเมื่อกี้นี้เราจะได้รั้วมาใช่ไหม ผมเอารั้วไปไว้ไหนวะ รั้ว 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 ผมโยนทิ้งรั้วไปแล้วเหรอ อืม แอปเปิ้ล อ่า แครอท อี เอ็กซ์ พี เดี๋ยวใช้เลยก็ได้ อันนี้ fairy fairy เรายังไม่ได้ใช้นะครับ อันนี้เอามาด้วย อ่า แต่ว่าเราจะลงถ้ำ ลงถ้ำมันไม่ได้มีโปเกมอนอะไรที่เราจำเป็นจะต้องจับอยู่แล้วอะ แต่ว่าเผื่อวิ่งไปเจออาร์บ็อกจะได้จับเลยนะครับ เอาไป เอาไปห้าลูกพอ อ๋อ เราก็จะมีอันนี้ในตัวเราอีกนะ พวกนี้เอาออกเลย โอเค อืม ประมาณนี้ เอ้า เต็ม ได้อีกไหม ฮึบฮึบ อันนี้เดี๋ยวใช้เลยนะครับ อันนี้เก็บไว้เผื่อยามจำเป็น แล้วก็ชุด potion จริงๆ potion potion เอามาดีกว่านะ ถังน้ำ หิน อ่ะ ดินนิดหน่อย โอเค ประมาณนี้ อาหารทั่วไป อันนี้ครบแล้วนะครับ เนื้อซอมบี้เอามาทำไมเนี่ย ที่ควรเอามาคือพวกนี้ต่างหากล่ะ จริงๆไม้ก็สำคัญ เออ โอเค ประมาณนี้ ทีนี้ต่อไปก็คือเราจะมาดูกัน นี่ ผมว่าอันนี้เลย ไม่ ไม่ต้องคิดอะไรเยอะแล้ว บินไปเลยครับ <coughs> อ้าววันนี้เป็นไรวะเนี่ย ไอบ่อยจัง อาจจะเป็นหวัดนะครับ ช่วงนี้ฝนตก อืม ไหน ได้หรือไม่ที่นี่ ก็ ก็ดูได้เนาะ ได้อยู่ เฮ้ย เอ่อ เรสจับตัวนั้นนะครับ ชื่ออะไรนะ โพนิตะ โพนิต้า สักอย่าง ผมจำได้ว่าเรสจับน้องนะ โอ้โห เวลยี่สิบเจ็ดเลยเหรอ อุ้ย สู้ได้ปะวะ ผม ไม่ ไม่ ไม่เสี่ยงดีไหมเนี่ย มัน มันสูงเกินอะ แต่เรามีธาตุน้ำ เดี๋ยว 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 ขอดูท่าก่อนนะ อ่า ปืนฉีดน้ำกับฟอง โอ้ มีคลื่นน้ำนะครับ ได้อยู่นะ เดี๋ยว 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 โอเค เอาโครักสู้นะ น่าจะไหว เฮ้ย เฮ้ย โอเค นึกว่าจะไม่สู้อะ แป๊บนึงแป๊บนึง โอเค มา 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 เอ่อ คลื่นน้ำ ไป โอ้โห นี่ขนาดเราเป็นธาตุน้ำนะครับ โคดักจะตายปะ <laughs> อ่าโอเคตายเรียบร้อยครับ แล้วโคดักจากเราไปแล้วนะครับ มันเป็นนกนี่นะนกมันจะแพ้ไฟไหมมันก็อาจจะไม่ได้แพ้แต่ว่า มันก็น่าจะสู้ไม่ได้หรือเปล่าผมว่า ผู้ใช้โจมตีเป้าหมายโดยเลียนแบบท่าครั้งสุดท้ายของเป้าหมาย ถ้ามันด้วยท่าของมันเองมันจะเจ็บปะลองดูนะ <coughs> ทำไมเงียบอ่ะ โอเค โอเค ไม่ค่อยเจ็บเลยสักนิดนะครับ พุ่งเข้าใส่นะครับ ลองดู เก้าสิบ damage อืม ก็เกินที่คิดไว้นิดนึงแฮะ ก็เห็นว่าเลเวลสูงอ่ะ ก็คิดว่าจะไม่ตายอ่ะ ไม่เป็นไร มันเกิดใหม่อยู่แล้ว ไม่ได้มีตัวเดียวบนโลก วันนี้เรามาลงถ้ำซะหน่อย เราไม่ได้จะมาอะไรอย่างนั้นนะครับ กูคิดถูกป่าวว่ามาลงตอนกำลังจะมืด ถ่านก็ไม่ได้เอามา ดีจริงๆ ไม่เป็นไรนะครับ ถือว่าเล่นชิวๆไป ตายก็มาเก็บของ ตกใจอ่ะ ผมตกใจเสียงไอ้นี่มันวะ โอเค เดี๋ยวทำท็อตก่อน อ๋อ ถ่านเอามา เอามาก็แย่แล้ว เมื่อกี้เสียงเหมือนเราหยิบแล้วไม่ใช่เหรอวะ โอเค โอเค ถ่านหิน โอเคมาแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวใส่ โอเค แป๊บนึงนะ ผมไม่ ไม่มีดาบ ผมต้องให้โปเกมอนช่วย โอ้ย ช่วยด้วย นั่นแหละ นั่นแหละ ถ้าเราอยู่ได้สุดอะเอา อันนี้แล้วกัน คอมบี้บูแรงเวลรินพัน โอ้ย วันนี้รินพัน เจ็บคอแม่งไปทุกอย่างเลยนะฮะ ดีจริงๆ อันนี้ไม่ใช่ว่ะ อืม เราเจอแต่พวกของพื้นฐานแฮะ ไม่เป็นไร เอาไปก่อน ยังไงยังไงมันก็ได้ใช้อยู่ดีครับ แร่ทองแดงเอาไปทำบอลได้นะครับ บอลแดงใช้ทองแดงทำ <coughs> โอ้ย มันจะลึกไหมวะ ผมกลัวถ้ำมันไม่ค่อยลึกเลยอะ ถ้าเกิดว่ามันไม่ลึกเท่ากับว่าเราจะไม่ได้อะไรเลยนะครับ อุ้ยเชี่ยแม่งตกใจ อ่าไม่ไม่ต้องไปทางนู้นนะครับ ทางนี้ไปไม่ได้ อืม เฮ้ย เหมือนด้านหลังตรงนี้จะมีอะไรนะ โอเค ไม่มี คิดไปเอง ฝั่งตรงข้ามของน้ำอันนี้ มีทางลงไหม มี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  เฮ้ย อันเนี้ยลึกอยู่ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ไป ไปได้ปะ ไม่ได้เหรอ โอเค เราจะไปกันแบบนี้แล้วกัน โอ้ย โอเค วันนี้ทำไมมันหน่วงๆวะ วันนี้รู้สึกหน่วงๆกว่าทุกวันที่เล่นเลยนะครับ ไม่รู้เพราะว่าเปิดแมปหรืออะไรหรือเปล่า <coughs> ไม่มั่นใจอะว่าว่าคลิปที่เล่นก่อนหน้ามันจะมันกระตุกเหมือนเหมือนไหมเหมือนรอบนี้ไหมอะ ถ้าใครที่แบบว่าดูคลิปก่อนหน้านี้แล้วมาดูคลิปนี้แล้วมันคลิปนี้มันกระตุก หรือก่อนหน้านี้มันกระตุกก็บอกด้วยนะครับ เดี๋ยวนะ เสียงหมาเข้าปะ ผมเพิ่งได้ยินว่าหมาหน้าบ้านเขาเห่าอ่ะ แล้วเห่าอย่างดังอ่ะ โอเค ไม่เป็นไร เสียงรอบข้างไม่สามารถหยุดเราการเป็น ฮะ พูดอะไรวะ เอาใหม่ ไม่ว่าอะไรก็จะหยุดการเป็นโปเกมอนมาสเตอร์ของเรานะครับ <coughs> ถ่านมันก็เยอะเหมือนกันนะ มันไม่หมดสักทีวะ ก็ดี จะได้มีใช้อะ เอาเลย แต่ผมอยากได้เพชรมากกว่า อย่างน้อยเอาไปทำอย่างอื่นได้อีกหลายอย่างเลยนะ โอเค ผมว่าจริงๆทองแดงเราอาจจะไม่ได้ใช้เยอะเพราะว่าเรดไม่ได้จับโปเกมอนเยอะขนาดนั้นนะ ก็ใช้เท่าที่ที่มีอะ โอ้อ่าทุกคนเห็นอะไรสีม่วงๆตรงนั้นไหมครับ ผมจะ spoil ทุกคนฟังนะครับ ก็คือไอสิ่งนั้นเนี่ยมันเป็นอุกกาบาตนะครับ มันจะมีหินเมกาอยู่ข้างใน ซึ่งการที่เราจะขุดได้หินเมกาเนี่ยต้องใช้เพชรนะครับ เป็น pickaxe ของเพชรนะ ซึ่งตอนนี้ถึงเราจะเจอเราก็ยังขุดไม่ได้อยู่ดี ก็ไม่เป็นไร เออ ดูเหมือนนี่ก็ดูเรื่อยๆดีนะเนี่ย ก็หาของกันไปเรื่อยๆ ไม่มีมอนไม่มีอะไรก็สบายหน่อย ถึงมีก็คงต้องให้เหล่าแก๊งของเรามาช่วยนะ เพราะว่าดาบก็ไม่มี อ่ะ หมดแล้วเลย โอเค อืม มาเห่าอีกแล้วมาเห่าอีกแล้วไม่รู้เข้าไหม เหมือนถ้ำนี้ไม่มีอะไรเลยอ่ะเหมือนแบบว่าคิดผิดอ่ะผิดแบบผิดมากอ่ะผิดมหันต์อ่ะ ไม่เป็นไร part นี้ก็ขุดถ่านยาวไปนะครับ เออได้เวลห้าแล้วว่ะคืนทุนนะเนี่ย <coughs> คืนทุนจากที่เรา warp กลับไปเอาของนะ ดูทรงละ part นี้คงมีแต่ลงถ้ำจริงๆแน่ๆเลยโอ้ได้ยินเสียงข้างหน้า เยอะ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 มากเยอะมากๆเยอะมากๆผมต้อง ผมต้องปล่อยมาหลายๆตัวละไม่ไหวไม่ได้ละ โอเคมีคนตายไปแล้ว แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง อันไหนแรงสุดอะควรนั่นแหละ ไหวไหวทีมเราไหวครับโอเค โอเคมีซอมบี้ซอมบี้ออกมาไม่ได้ครับไม่เป็นไร เอ้ยตรงนี้เหมือนจะมีอะไรเลยอะ อืมดูเหมือนจะ คิดไปเองนะ เคยมาด้วยตรงเนี้ย ไม่มีอะไรเลย โอเค คงต้องได้เวลาขึ้นแล้วครับ สงสัยรูนี้จะ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่โอ้ยแล้วโปเกมอนเราที่เป็นบินได้ตาย โอ้โห โอ้โห ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเรามีโปเกมอนกำลังซัดมันอยู่นะครับ นี่ไงนี่ไง โอกาสนี้แหละ โอกาสนี้แหละโอเค อืม ขอพักแป๊บนะขอขอดูก่อนนะว่ามีตรงไหนที่แบบว่าสามารถลงได้บ้าง อ่าอาจจะเป็นตรงนี้ อ่า ที่เหลือก็ไม่มีแล้วนะ คงจะได้แค่ตรงนั้นนะครับ แล้วก็อู้อันเนี้ยมันมีพวกอะไรพวกนี้เต็มเลยอะคงต้องบินไปสำรวจที่หลัง อาจจะไม่ใช่ part นี้นะเพราะว่า ตอนนี้เราอัดมาประมาณยี่สิบสามนาทีแล้วนะครับเดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งก็น่าจะ พอแล้ว <coughs> เราจะลงคลิปสั้นๆนะไม่ลงคลิปยาวเกิน คลิปยาวเกินเด็กไม่ดูนะครับ เอาแบบสิบกว่านาทีเนี่ยกำลังดี สิบกว่านาทีแต่ลงอาทิตย์ละสองคลิปก็น่าจะโอเคอยู่ไหม น่าจะ น่าจะ น่าจะดูแบบ เขาได้ดีอะสม่ำเสมอสุดแล้วปะเพราะว่าเรายังมีไลฟ์ให้ทุกคนดูอีกนะ ไลฟ์ไอ Challenge Satoshi อะถือว่าอันนี้ให้ผมได้มาพักผ่อนสบายๆแล้วกัน ได้เล่นชิวๆ แบบมันอาจจะไปช้า แต่ว่า เราเราจะรีบจบทำไมอะเราก็อยากอยู่กับทุกคนนานๆถูกปะล่ะ จริงปะ ชิวๆไหม ยังอยู่ด้วยกันอีกยาวไกลครับ ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบ โอเค เดี๋ยว ค้นของตรงนี้แล้วเอากลับเข้าบ้านตัวเองแล้วก็พอแล้ว part นี้ เฮ้ย ขอขอ เช็คหน่อย โอเค มี ผู้ประสบภัย มีคนเสียชีวิต จากการต่อสู้ ขอโทษ ขอโทษ ที่พาแขกไม่ได้รับเชิญเข้าบ้าน โอเค อืม ดูเหมือนจะไม่มีอะไรแล้วนะโอ้ย กดผิด กดผิด มีคนแล้ว โอ้ ผมไม่มีรองเท้าใส่แล้วเนี่ย โอเค <coughs> อ๋อ ไม่มี ไม่มี เดี๋ยวเราปีนน้ำอันนี้กลับบ้านก็ได้ แม่ดีจริงๆ มีลิฟต์น้ำใช้ ไม่ต้องทำเองด้วยว่ะ เอาตายนะ ตายนะ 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 มาช่วยหน่อย ช่วยไม่ทันละ ลาก่อน ขอบคุณครับสำหรับเนื้อ เนื้อโปเกมอน โอเคครับผม ถึงบ้านแสนสุขของเราแล้วนะครับ ก็สำหรับ part นี้นะครับ ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วกัน วันนี้เราอาจจะไม่ได้อะไรคืบหน้าสักเท่าไหร่ แต่ว่าอย่างน้อยเราก็ได้ ฟาร์มถ่านฟาร์มอะไรมาในระดับหนึ่งนะครับ ก็โอเคอยู่ แล้วเดี๋ยว part หน้าเนี่ยเราจะไปลงถ้ำที่ใหญ่กว่านะ ที่บอกเมื่อกี้ตรงไหนไม่รู้อ่ะ เออเดี๋ยวเราจะไปลงอันนั้นกันครับสำหรับ part นี้นะครับผมก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์กันได้นะครับ ให้เป็นกำลังใจ ของคนที่ทำคลิป เฮียเหมือนเสียงไม่ไหวแล้วเลย โอเคครับทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีครับ